โอเค ต้อนรับทุกคนสู่ OVERHEAD ครับ นี่คือ Royal Palace นี่พระราชวัง
Pick your hero.
ของแอสการ์ด
Or villain. I'm not judging.
มา
I'm not a hero.
พีโอจะเป็นลุงหน้าเทานี่แหละซุปเปอร์ฮีโร่
I'm the Punisher.
Punisher เอาละข้ามาพิพากษา ทีมข้ามีใครบ้างเนี่ย แลคคูน ล็อกเก็ตแลคคูนเอาไม่ใช่ เปลี่ยนเป็นกรูดว่ะ แล้วก็มีลูน่าสโน อ้าว มีไอตัวฉลามด้วย ฉลามนั้นชอบงับคุณ แล้วก็มีด็อกเตอร์สเตรนจ์อีกตัวนึงนี่ใครวะ Squirrel Girl นี่สาวกระรอก มีทั้งกระรอกทั้งแรคคูน เอาเดี๋ยวมา ข้าคือผู้ตัดสินทุกอย่าง เพราะข้าคือ Punisher
Right is right, and wrong is wrong.
รูทหวังในตัวนายวะโอเค
Thirty seconds before you attack.
เดี๋ยวกัน
Get ready.
คิดว่าน่าจะโอเค หาจังหวะมาเหมาะ โอเคด็อกเตอร์
Well, look at you.
นายมี barrier นะ นายต้องกันให้ได้
Are you a superhero? What can you do?
หวังในตัวนายเหมือนกัน ไม่คาดหวังใน
Okay,
ไม่คาดหวังในตัว
I'll let you show me.
เองคนเดียวแหละตอนนี้
The occult threats to this world are many, and they grow stronger.
รอก่อน สิบ สามวิเราจะประจันบานกันแล้ว Avenger Assemble
The battle starts in five, four, three,
มา ไป
two,
ประจันบาน
one.
ไป
All you need to do is capture the mission area.
ตี เฮ้ยไม่ถึงว่ะ
Got it?
สลิงไม่ถึงว่ะ
I've seen a lot of stuff I never signed up for in Special Forces.
ขอโทษทีโหลูน่าสโนเล่นสเก็ ต สเก็ตน้ำแข็ง เปรี้ยวเหลือเกินนะสาวน้อย มันอยู่ไหนกัน ไปด้วยคน ไปเป็นแก๊งนี่แหละ มาซัดก่อนเลย
I'm hunkering down.
ไป
I'm good to go.
ไปหูซัดอย่างนี้
Omona, not death.
โหยิงกระจุยตอน นี้
The mission area is yours to capture now.
โอ้ย โอ้ยยิงกระจุยอะตอนนี้ยิงกระจุยแป๊บนึงหู
I'm up.
อุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยอะไรวะ เดี๋ยวตึง ตึง ตึงมาก
Over here.
ตึง ตึงจัด โหโคตรตึง อะไรวะเนี่ย โดนลุมเหรอ
Went down.
มันเยอะจังวะทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย
Oh, I'm fine, don't mind me.
เยอะ เยอะมาก เยอะมาก ตึงจัด ไปไหนเพื่อนเราหายหมด
I'm not done yet.
ทำไมเพื่อนหายวะ ปึกมาแล้วทำไมวะ เพื่อนหายหมด พอคุณไปหาเพื่อนก่อน อีกวูล์ฟเวอรีนว่ะ ปึ้มก็ให้นี่แน่
Do this.
เฮ้ย
Battlefield ready again.
นี่เคลียร์วูล์ฟเวอรีนไปที นึง
Your team's capture progress has passed the halfway point.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึงเข้าให้โอ้โหปึกเข้าให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นไปอยู่ไหนไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอเติมแป๊บนึงก่อนโอเครู้เรื่องอ้าวมีคนล่วงไปด้วยเอาแล้วครับตอนนี้อันติได้แล้วหาที่เหมาะๆเจ๋งๆปล่อย
The moon haunts you! Judge, jury, executioner!
มาสิ เอาเลยมาโอ้โหโอ้โหเยอะว่ะ
Six beyond.
โอ้เจ็บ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 โอ้โหเจ็บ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 
They've almost
เดี๋ยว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 กลับก่อนปึ๊บปึ้งเฮ้ยกลับก่อนเดี๋ยวตายปึ๊บเออเติมเลือดก่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้เราถือว่าเราเราทำได้ดีพอสมควร
Take that, you villain! Ock over here. Be careful.
มา ตีแดกเคลียร์
Crazy clown.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
ได้ วะ อุ้ยวูล์ฟเวอรีนว่ะ
Time for some fireworks.
นี่แหละเคลียร์เคลียร์เคลียร์ซะหน่อยสิเอ้ยมาไอ้ถึกไอ้ถึกบึ้มซะทีนึง
Born again!
นี่แหละเคลียร์ไป
Pure and simple.
โคตรแจ๋วโคตรตึงบอกเลยวันนี้
I have not seen so many
บึ้มที นึง เอ้ยกด
Your powers are mine!
อี เฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่พร้อมไม่พร้อม
It's spider
อะไรวะเนี่ย
time!
ไม่กดท่าไม่ได้เมื่อกี้
Superior force.
You know what
นี่โอ๊ยโอ้อะไรวะเนี่ยจบภารกิจแรกลอสเลยว่าอะไรเนี่ยทำไมจะแพ้ไบฟอสการ์เด้นสวนไบฟอสเหรอเราต้องป้องกันสวนไบฟอสเหรอ
spiders?
Only cowards see shades of gray.
ไปลุยเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราฆ่าเท่าไหร่แล้วเนี่ยฆ่าไปสี่ก็ไม่เลวนะตอนลุงหน้าเทาเอ่อใครไม่ฆ่าเลยวะ
Thirty seconds before you attack.
ฉลาม ฉลาม นั้นชอบงับคุณโอ้ยแกกระโดดไปกระโดดมาแบบยิงทิ้งได้ไหมเนี่ย
Get ready.
I am Groot.
อ่ะ
What, humans?
พร้อมยัง ไง
They don't understand anything because they never listen.
อีกยี่สิบเอ็ด วิ เอาล่ะ
I am Groot.
อ่ะรู้แล้วว่าเป็นกุด
Two dooms, huh?
กุดกุด
Target-rich environment.
เขาเรียกว่ากูด skin นี้มันเท่ดีว่ะดูมีดูมี แบบมีงอกมีงอกกิ่งก้านมาละ
The battle starts in five, four, three,
เป็นกรุดวัยหนุ่ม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 วัย
two, one.
หนุ่มละ
All you need to do is capture the mission area.
ปึกก็ ให้นี่ใครเร็วกว่ากันให้มันรู้บ้าง
Got it?
พี่มีสลิง
Hey, check out that amazing tree, Tippy.
ไอ้กระรอกมันก็เร็วแฮะ
Well, uh, uh, watch out for Ratatoskr.
เฮ้ยมาแล้วหลบตรงนี้นิดนึงปุ๊บเรามันเป็นมือปืน
Someone scratch my back.
ตั้งป้อมแล้วครับตรงนี้จังหวะนี้แหละ
Power.
โคตรดีตรงนี้
Looks like the mission area is yours to capture now.
มา
Capture the mission area!
เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ เคลียร์โอ้โห
Three!
เคลียร์เคลียร์ต่อ
Judge, jury,
มา
executioner!
บึ้ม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  โอ้โหโคตรโหด เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร มา ไอตัวปลอมปะโถย
The moon haunts you!
อะไรเดี๋ยวมูล มูลไหน
Groot going. My friends are here!
มา ลุยด้วยคนไว้เฮ้ย ตีเคลียร์ไป เฮ้ยอุ้ยกดท่าแล้วตอนนี้ผิดกดผิด เดี๋ยวขอคืนก่อนแป๊บนึง reload กระสุนมา ลุยเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อนฝูง เรียบร้อยเคลียร์ไป ตีเคลียร์ไปโอเคจัดว่าแจ่ม จัดว่าแจ่ม ระเบิดไปซะ มองไม่เห็น มายิงเคลียร์ ยิงหมดแม็กอะ ยิงหมดแม็ก ใส่ไปเต็มที่ นี่แหละเคลียร์ไป โอ้ย แจ่มมากตอนนี้ ยิงไปยิงไปเคลียร์เคลียร์โอ้โห ฝึกก็ให้ โอ้ตัวจริงปลอมยิงหมดอะตอนนี้ตัวจริงตัวปลอมไม่รู้แล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
You've captured more than half of the mission area.
มาไงพรรคพวก
Keep going.
อะไรวะน่ะนี่แน่เคลียร์ ปัดปัด
The moon haunts you!
พูดอะไร นี่แน่ยิงให้แตกอะตอนนี้
Born again!
มา
Judge, jury,
อันติ ไปดิครับรออะไร
executioner!
Double
นี่แน่เคลียร์ให้หมด
Three! Wow, four in a row!
ยิงเคลียร์หมดตอนนี้
Two weeks in a barrel.
Glory is almost yours!
โคตรโหดตอนนี้ โอ้จัดโหดเหมือนกัน
Battlefield ready again.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโดนแล้วโอ้ยพ่อคุณ บึ้มให้ก่อน
It's Spider time!
นี่แหละเคลียร์ หมุน โอ้โห โอ้โหไม่ได้วะ โอ้ย เอาวะอันนี้รักษาไม่ได้ capture ทวนลูมมาภารกิจสุดท้าย แหมยากอยู่เหมือนกัน ใช้ได้ อะไรภารกิจสุดท้ายคืออะไร
You know a word I don't like?
ไม่เชนฮีโร่ด้วยครับ ยังใช้ตาลุงหน้าเทาอยู่ตอนนี้
Nuance.
ยังใช้บริการตาลุงหน้าเทา The Punisher โคตรโหดโคตรตึงยิงอะไรล่ะไอ้ แลคคูน เดี๋ยว ยิงส่งกลับแลคคูนซิตี้เลยนี่
Thirty seconds before you attack. Get ready.
ฉลามเดี๋ยวดูก่อนเอ็งฆ่าใครบางอย่างศูนย์ศูนย์ล้วน
You're a shooter, like me.
support ใช่ไหมเราอะ
<laughs> There's no shooter like me, buddy.
โอเค ดีมากอย่าดื้อนะเด็กๆ
<laughs> Never figured I'd have something in common with a talking raccoon.
Baby Shark พร้อมยังวัยรุ่นทั้งหลาย อเวนเจอร์ประจำบาน อะไรเล่นอะไรเนี่ย ฝึกต่อยอะเนี่ ย
The battle starts in five,
ฝึกต่อยอะตึกต่อยกำแพง
four, three,
บ้าพลังเหมือนกันนะเราอะ
two, one.
บายว่า ฉลามขี่กรุดไว้
All you need to do is capture the mission area. Got it?
ปึกก็ให้เอาไม่ได้สลิงไม่ถึง
Ah, this place could make me believe in magic.
ยาว ไม่พอเมื่อไหร่เดินตามแล้วกัน เรียกว่า support แล้วกันนะ ดึง ดึงก็ให้ด่วนการนี้ดึงก็ให้ตาม แม่สาวกระลอกไป เดินดีๆนะตัวเอง นำฉันไปสู่ทางที่ถูกต้อง บึงกระโดดไปไหนวะเนี่ย ปะทะกันยังเนี่ย
Ew, spider robot. Looks like the mission area is yours to capture now.
มาตรงนี้อย่างนี้ก็ต้องจัดให้ มาโอ้โหอย่ามาบัง อย่ามาบัง มายิงยิง ยิงให้หมดยิงให้หมด ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด
Unlimited ammo.
ยิงให้ตายหมด เอาให้หมด เรียบร้อยเคลียร์
We've all
ยิงยิงยิงหัวยิงหัวยิงหัว
Your powers are mine!
ตี โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคจัดไป อะไรวะเนี่ยโอ้โหฉลามยักษ์
Please roll back soon.
Judge, jury,
อันติ
Squid Kids?
โคตรโหด
executioner!
I feel like we need more people.
Like shooting
มาสิวะ
Uh, it's never nice seeing.
นี่แน่เคลียร์ โอ้โหฮักโดดว่ะ
Uh, they
กลายเป็นตัวเล็กไปซะ ตายไปซะ
Double K O!
มา
More scum scraped off.
สุดยอด ไปไหนอีกแม่สาวกระลอกนำไปสิตัวเอง ไปไหนวะอยู่นู่นวะ
Hey, Teeny!
อะไรวะเนี่ย
Enjoy the amplifier!
นี่แน่เคลียร์ไป
Team player, that's me.
อะไรเนี่ย ไปไหนกันแล้วเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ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 ทางนู้นป่ะ
This is a nice spot.
มา
Ouch, Groot. Go easy on him.
มันมาจากข้างบนแน่ๆเลยสงสัย เฮ้ย ไอ้นู่นว่ะ
My animal pals are way cuter, Namor.
The moon haunts you!
เฮ้ย
Groot!
ไป
Please, bro. Hey, nobody shakes
โห เยอะจริง ยั่วเยอะยั่วเยอะ
You've captured more than half of the mission area.
เคลียร์ฮักไป
Keep going.
เอาให้มันจิ๋วไว้ก่อน นี่เคลียร์ไป
You're my kind of rodent.
จัดไป อันนี้
Those guys are about to shoot at us. Might be more onks.
นี่แหละยิงหัวหมดอะไรโอ้เจ็บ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 
This is real firepower!
โอ้อะไรวะเนี่ย มา
Get him, squirrels!
ไปลุย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
And on.
มาสิบ้าเฮ้ยผิดข้างวะ ผิด
Fury's almost yours!
ผิดจุดปะเนี่ย มา มาดิวะ
Boost. Honey good to go.
มาดิวะ โอ้ยแย่แล้ว
I'm judge, jury.
โอ้ยท่านี้ ฉลามนั้นชอบไปคุณไปไหนแล้ววะ โคตรมึนเลยตอนนี้มึนตึบมึนตึบ
Now my sights are on the kid.
ฮักยิงไม่เข้า ไอ้โหด
Heads up, hostiles.
ยิงหัวมันยิงหัวฮัก
We are through.
ไป
Some squeaks.
เด้งมา มาสิวะ
My favorite die.
เฮ้ย
Smoke on.
โอ้ยเดี๋ยวเอา
Yourself.
ขอลงไปแจมด้วยคนแล้วกันนี่นะมูไนท์เคลียร์
Crazy clown.
มันต้องเคลียร์กันอย่างนี้นี่เคลียร์
K O!
สุดยอด
So weak.
มาแบบโคตรโหดตอนเนี้ย โอ้โหเป็นไงบ้าง ภารกิจ capture โอเค สามารถรักษาไว้ได้ครับ The Royal Palace สุดยอด ดูสกอร์ดิ เดี๋ยวก่อน
Another epic victory!
นี่โอ้โลกิเป็น victory ว่ะ เอ็ม วี พี ว่ะ เฮ้ยพี่โอเป็น เอ็ม วี พี ว่ะโอ้โหสุดยอดไงล่ะ เดี๋ยว Punisher ให้มันรู้ซะบ้าง ดูซะก่อน ก๊อกคอสักทีหนึ่งเมื่อยเหลือเกิน หกพัน damage สามสิบแปดค่าสามสิบแปดโคตรเยอะ แต่ความแม่นไม่เท่าไหร่ยี่สิบแปดนั่นเอง ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็น เอ็ม วี พี ลุงหน้าเทานั่นเอง ไม่ต้องมาเลียแข้งเลียขานะเจ้าเบบี้ชักนี่สุดยอดไหมล่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันครับ ทั้งไลฟ์ด้วยนะ ผ่านทาง TikTok แต่ว่าอันนี้ YouTube OVERHEAD ครับ ไปละ สวัสดีครับ